ภาพรวมตลาดหุ้นหลังการประชุม Jackson Hole เป็นอย่างไร กองทุนไหนยังน่าสนใจลงทุนอยู่บ้างในสัปดาห์นี้ ภาพรวมหุ้นโลกยังปรับตัวขึ้นหลังการประชุม Jackson Hole แม้ว่าช่วงที่ผ่านมาเงินเฟ้อจะปรับตัวลดลงจากจุดสูงสุด แต่เฟดได้เน้นย้ำว่าพร้อมที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้อีกหากมีความจำเป็น และจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้จนกว่าเงินเฟ้อจะลดลงเข้าสู่กรอบเป้าหมายอย่างยั่งยืน โดยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะเป็นการดำเนินการอย่างระมัดระวัง โดยจะตัดสินใจจากข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจเป็นหลัก สัปดาห์นี้นะครับทางทีมก็กลับมาแนะนำกองทุนหุ้นสหรัฐอีกรอบนึงนะครับโดยปัจจัยบวกนะครับก็มาจากการที่ผลประกอบการในไตรมาสที่2ครับโดยรวมของตลาดหุ้นสหรัฐออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับรวมถึงไกด์แดนของผู้บริหารนะครับที่ได้มีการออกมาพูดโดยรวมนะครับก็ยังมองว่าในช่วงครึ่งปีหลังนะครับก็ยังจะดีกว่าช่วงครึ่งปีแรกทั้งนี้นะครับก็เลยทำให้ภาพรวมของตลาดนะครับยังค่อนข้างที่จะเป็น positive ประกอบกับดัชนีชี้นำในสหรัฐนะครับหรือว่าตัวที่เป็นดัชนีสำรวจความเห็นของผู้จัดการฝ่ายการผลิตนะครับที่เป็นส่วนของคำสั่งซื้อสินค้าใหม่หักลบกับตัวสินค้าคงคลังก็ยังมีทิศทางปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับสะท้อนว่าบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวเพิ่มขึ้นครับนอกจากนี้รายงานตัวเลขเงินเฟ้อนะครับของสหรัฐที่เป็นตัวเลข Core PCE ซึ่งตลาดนะครับเขาก็คาดการณ์ว่าตัวเลขเงินเฟ้อนะครับจะมีทิศทางชะลอตัวลงเหลือที่ขยายตัวระดับ 4.0% ครับเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าที่ขยายตัวที่ระดับ 4.1% ครับ ทำให้ทางทีมนะครับก็มองว่าตรงนี้นะครับเป็นโอกาสในการสะสมกองทุนหุ้นสหรัฐซึ่งกองทุนที่ทางทีมแนะนำนะครับก็จะเป็นกองทุนหุ้นสหรัฐกลุ่ม Quality Growth โดยเป็นกองทุน KTAM US Growth Equity Fund นะครับหรือ KT-US-A ครับอีกหนึ่งตลาดนะครับที่พลาดไม่ได้เลยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คือเป็นเรื่องของตลาดหุ้นไทยนะครับการจัดตั้งรัฐบาลนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยมีการจับมือกันระหว่างขั้วอำนาจที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกันก็ทำให้ตอนนี้นะครับเบื้องต้นเราก็มองว่าตลาดหุ้นมีแนวโน้มที่จะได้รับประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับหรือนโยบายที่จะมีการออกมาหลังจากนี้นะครับเช่นตัวอย่างนะครับนโยบายเรื่องของการแจกเงินดิจิตัลนะครับก็ตรงนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นจริงในช่วงถัดจากนี้ครับ ทำให้กองทุนนะครับที่ทางทีมแนะนำนะครับก็จะเป็นกองทุน Tisco Thai Wellbeing Fund ครับหรือกองทุน Tisco WB-A ครับหลังจากนี้นะครับเรื่องของทิศทางของอัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐนะครับใกล้ที่จะถึงจุดสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยทำให้ตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับตัวอายุ 10 ปีปัจจุบันที่อยู่ระดับสูงกว่า 10% ถือว่ามีความน่าสนใจในการลงทุน ซึ่งทางทีมนะครับก็มองว่าตัวตราสารหนี้โลกนอกเหนือจากสหรัฐก็ใกล้ที่จะถึงจุดสูงสุดเช่นกันนะครับหลังจากนี้ทิศทางของเงินเฟ้อนะครับเราก็มองว่าน่าจะเป็นทิศทางของการเกิด disinflation นะครับหรือตัวเลขเงินเฟ้อนะครับที่จะมีแนวโน้มทิศทางชะลอตัวลงในหลังจากนี้ โดยกองทุนตราสารหนี้โลกที่ทางทีมแนะนำนะครับก็จะเป็นกองทุนกรุงศรี Global Collective Smart Income Fund ครับหรือกองทุน KF-CS Income ครับกองทุน KTAM US Growth Equity Fund นะครับหรือกองทุน KT-US-A มีนโยบายการลงทุนในกองทุนต่างประเทศเพียงกองทุนเดียวนะครับก็คือกองทุน AB American Growth Portfolio นะครับหรือเราจะเรียกตรงนี้ว่าเป็น Master Fund นะครับกองทุนหลักนั่นเอง ซึ่งกองทุนหลักหรือกองทุน Master Fund นะครับก็จะมีนโยบายการลงทุนนะครับในหุ้นสหรัฐที่มีโมเดลธุรกิจที่แข็งแกร่งนะครับมีคุณภาพและการเติบโตของกำไรของบริษัทจดทะเบียนที่มีความมั่นคงครับโดยกองทุนนะครับก็จะลงทุนในบริษัทที่มีโอกาสการเติบโตในระยะยาวนะครับเน้นลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ในสหรัฐมองหาธุรกิจที่มีความสามารถในการแข่งขันอย่างยั่งยืนเป็นธุรกิจที่มีความโปร่งใสนะครับแล้วก็สามารถสร้างกระแสเงินสดได้อย่างสม่ำเสมอรวมถึงสร้างกำไรเชิงเศรษฐกิจได้อย่างแข็งแกร่งนะครับโดยกองทุนนะครับก็จะเน้นลงทุนในบริษัทที่มี Return on Asset นะครับหรือมีกำไรต่อสินทรัพย์สูงนะครับหรือจะเป็นบริษัทที่มีตัว Return on Asset ที่พัฒนาขึ้นมาจากเดิมยังไม่ดีแล้วปรับตัวขึ้นมาดีก็ได้นะครับดัชนีชี้วัดของกองทุนรวมนะครับก็จะเป็นดัชนี Russell 1000 Growth Index นะครับโดย Top Holding 10 ตัวแรกของกองทุนนะครับก็จะมีน้ำหนักรวมกันประมาณ 30-40% ของกองทุนรวมนะครับก็เรียกว่าจะไม่เป็นการกระจุกในหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปนะครับโดยกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับที่ทางกองทุนลงทุนอยู่มากที่สุดนะครับในณสิ้นเดือน 7 นะครับก็จะเป็นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับรองลงมาเป็นกลุ่มสุขภาพและก็จะเป็นกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับไล่ลำดับลงไปโดยตัวอย่างหุ้นที่ทางกองทุนถือลงทุนอยู่ณสิ้นเดือน 7 นะครับได้แก่ตัวแรกนะครับจะเป็น Microsoft นะครับก็เป็นยักษ์ใหญ่ด้านซอฟต์แวร์นะครับของโลกเลยตัวที่2นะครับก็จะเป็น Alphabet นะครับหรือเป็นบริษัทแม่ของทางด้าน Google นะครับที่เรารู้จักกันอันดับ3นะครับก็จะเป็นตัว United Health Group นะครับก็จะเป็นบริษัทที่ให้บริการด้านสุขภาพครบวงจรนะครับอันดับ4นะครับก็จะเป็นทางด้าน Visa นะครับก็ยักษ์ใหญ่แห่งธุรกิจด้านบัตรเครดิตนะครับอันดับ5นะครับก็จะเป็น NVIDIA นะครับก็ผู้นำด้านธุรกิจชิปประมวลผลนะครับของโลกรวมถึงการ์ดจอด้วยนะครับ